พูดหน่อย
โกปียา
โกปีย่า
โกปีของย่า
ใช่
เพราะว่าที่นี่เป็นที่ของย่าให้มา
ค่ะ
ทุ่งมะพร้าว
เลยเอาย่าเป็นชื่อร้าน
พ่อย่าเป็นแม่ค้าขายคุกกี้มาก่อนไง
เออเฮ้ยเรา
ขายคุกกี้นะ
จำไม่ได้แล้ว นี่มีวันนี้มีน้ำพริกอะไรเขาเรียก
ขายโกปี น้ำชุบ
น้ำ
น้ำชุบยำ
น้ำชุบยำลูกอึก
ลูกอึกแล้วก็แกง
แกงเลียงผัก
แกง
เลียง
รวม
เลียง
แล้วก็ทอด
ปลาทอด
ปลาซิวทอดขมิ้น
ปลาซิวทอดขมิ้น
แกง
แกง
แกงส้ม
ปลากดกับแตงเปรี้ยว
อืม
แกงเปรี้ยวนะ
แล้วยังอะไรอีกเลย
น่า เสร็จแล้วปรากฏ
กินไม่เป็น
นี่มีผัก
เอาแตงไปก่อน
มีผักผักเกด
นี่เจ้าของร้านตุ้ยนุ้ยจัง
ค่ะสวัสดีค่ะ
มันมืดนะนี่
ตุ้ยไม่นุ้ย
นี่เล่น นะ
มัน
ใหญ่มาแล้ว
ใหญ่หมดแล้ว
อืม
เอากินเลย เอาช่วยเปิดไวน์มาด้วยไวน์แดง
มาอุดหนุนถึง ควนแรด ทุ่งมะพร้าว
มาถึงขอบคุณมากค่ะ
อย่างผัดผักเมี่ยงเห็นไหม
อย่างผัดผักเมี่ยงวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นไอ้นั่นแล้ว
นี่บริเวณสวนนะ
เป็นได้
เป็นยั่วเสียแล้วจ้าเป็นยั่วผัด
ได้
เป็น
กะปิ
ร้านอาหารบ้านสวน
ใช่
นี่คอนเสิร์ตน่าเอ็นดูจัง
สวัสดีค่ะคุณตาก่อน
ได้นะ
จ๋าไปพูดไป
อยู่หมอในเลย
ชมดูควายดู ชมควายดู
อยู่หมอในเลยนะ
โอ้เจ้าชายอีกคนนึงโป
เข้านะของเขา
หมอจี้
นี่ข้างด้านหลังเป็นสวน ด้านหลังนี่เป็นสวนปาล์ม โอ้ยมีสระว่ายน้ำใหญ่ด้วย ด้านหลังมีสวนปาล์มมีสวนยางโอ้ทุกอย่างเลย โอ้
ว่าจะขึ้นไปเที่ยวนอนมาได้ไปไม่หรอก
ไปทำไร
มรกอนดีว่าปีไม่เมื่อลุง นี่ก็น้ำหมาป้ากันนี่ลุง
ทุ่งข้าวปีนี้ช่วยวาดตัว
มุมเด็กๆ เลิฟลี่
ข้าว